แรงไม่มีตก สัปเหร่อทะยานสู่ เจ็ดร้อย ล้าน ต้องเตโพสต์ร่ายยาวถึงทุกคน ต้องบอกเลยว่ากระแสยังคงแรงไม่มีตกจริงๆสำหรับภาพยนตร์สัปเหร่อหนึ่งในหนังเรื่องใหม่ของจักรวาลไทบ้าน ที่ทำรายได้พุ่งทะยานเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังเป็นที่ถูกพูดถึงอย่างมาก จนฝีมือการกำกับของต้องเตทิติศรีนวล ล่าสุดต้องเตได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก หลังสัปเหร่อกำลังพุ่งทะยานเข้าสู่ตัวเลข เจ็ดร้อย ล้านบาท จากยอดผู้ชมทั่วประเทศไทย โดยได้ระบุเอาไว้ว่า ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่คอยให้คำแนะนำและให้กำลังใจ และคอย support ตลอดการทำงานของพวกเรานะครับ ขอบคุณทีมงานเบื้องหลัง และนักแสดงทุกคนมากๆนะครับ ที่เชื่อมั่นเด็กคนนี้ สุดท้ายผมไม่รู้ว่าหนังจะเดินทางมาไกลได้แค่ไหน อย่างน้อยเราก็ได้เดินทางมาด้วยกันแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข มีรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะที่พวกเรามอบให้นะครับ ผมอบอุ่นหัวใจมากๆนะครับ แฮชแท็ก สัปเหร่อ พุ่งทะยาน เจ็ดร้อย ล้านบาท ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ